สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ เห็นต้นกล้า มันเริ่มโตแล้วไม่ใช่ต้นกล้าแล้วเนี่ยมะระจีน เราจะโรยมะระจีนไว้รอบบ้านเนี่ยเนี่ยตอนนี้ ทีนี้เราก็เอากระถางนี้ เดี๋ยวเราจะย้ายบางส่วน มันแน่นไปใช่ไหม เห็นป่ะ มันก็งอกงอกมาเนี่ย เอามาโรยไว้เมล็ดพันธุ์ไหนที่มันแข็งแรงเดี๋ยวมันจะงอกมาเองนะ อย่างต้นเนี้ยเริ่มมี มือจับแล้ว จำมาไว้ว่าเมล็ดพันธุ์ไหนที่เขา แข็งแรงเดี๋ยวงอกมาเอง อันไหนไม่แข็งแรงก็เป็นปุ๋ยไปซะ เดี๋ยวเราจะจับย้ายมั่ง เพราะว่ามันแน่น รอดหอยทากมาได้ประมาณนี้ เอาเนี่ย เอาต้นนี้ย้าย ขุดก่อน นี่ ฝัง <coughs> ดินใดก็ได้ ไม่เป็นกรดเป็นด่าง ใครจะผสมสูตรไหนก็ได้ แล้วแต่ เดี๋ยวเราก็จะให้เขาเลื้อย เลื้อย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  เพราะเรามีที่ให้เกาะ เอาที่ตากผ้า ราวตากผ้ามาเนี่ย นู่นก็ใช่ ที่เห็นเลื้อยๆอยู่น่ะ ไอ้นั่นก็มะระ ปลูกไว้รอบบ้าน วันนี้วันที่เราย้ายนี่เราย้ายตอนตอนเช้า ในวันที่ฟ้าครึ้มๆ ก็หวังว่า จะรอด ปลูกได้ต้องขยายเป็น เดี๋ยวก่อน เอาอันไหนที่มันแข็งแรงแข็งแรง เอาต้นนี้แก เห็นไหม เนี่ย นี่ต้นอะไร มะระใช่ป่ะ เอาจิ้มเข้าไป นี่จิ้มเข้าไป ใครจะมีปุ๋ยหมักปุ๋ยอะไรก็ใส่เข้าไป ของเราส่วนมากจะมีน้ำหมักสารพัดน้ำหมัก ให้เขาห่างกันหน่อย นี่เดี๋ยวพอ เดี๋ยวต้องหาเชือก ต้องหาเชือกมามัดให้เขาแล้ว เยอะเยอะแน่นแน่น อันไหนไม่แข็งแรงแบบ อันนี้แบบเนี้ยไม่แข็งแรงเห็นป่ะ ก็คือ ดูเขาจะเน่าอ่ะ ดูออก ก็ให้เป็นปุ๋ยไป อันนี้แข็งแรง หว่านไปพร้อมกันนี่แหละ ดูอันไหนที่แข็งแรง โดนน้ำฝนด้วยนี่ อันนี้ก็เน่า เห็นไหม อันนี้อย่างเงี้ย เน่า เอาเป็นปุ๋ย จะหาอีกต้นสักต้นสองต้น เอานี่แล้วกัน แข็งแรงไม่ราก เออ แข็งแรงอยู่นะ อ่ะ อยู่หม่องนี้ เราขุดเอาให้ดินติดมาด้วย อันนี้เราก็หมัก ด้านด้านล่างนี่จะเป็น น้ำหมักผลไม้ที่เรา หมัก เอาเนี่ยเอาน้ำผลไม้มาใส่รองไว้ ไม่รู้จะเป็นไงมั่ง ถ้าเกิดเป็นกรดมากเกินไปที่เห็นเห็นนี่ก็จะตายหมด ถ้าเขาไม่แข็งแรงนะ เพราะเราหมักไม่นานแล้วเราก็ลงเลย จริงๆอะต้องหมักแบบสักสิบห้าวันเดือนหนึ่ง ถ้าจะหมัก ก็รอลุ้น กระถางนี้ก็หมักดิน เช่นกัน เอาสองอะไรแล้วกัน สองหรือสามเอา เอา มาเดี๋ยวมองกล้อง อึ๊บ อันอื่น ออกไปก่อน อึ๊บเอาออกไปก่อน โอ้ย อันนี้ยังว่างอยู่ อ่ะวางไว้นี่ก่อน โอ้โหมันเยอะนี่ ก็หวานๆไว้ไง คิดว่าเอออันไหนที่มันแข็งแรงเดี๋ยวมันก็งอกมาเอง เอาเติมดินหน่อยอุ้ย เติมดินหน่อยเติมดินหน่อย ดินถุงใส่ไป นี่ถ้ามีฝนตกอีกสบายเลยเนี่ย แต่อย่างที่บอกอะเราหมักดินไว้ยังไม่ได้ที่เท่าไหร่ รอดูว่า เขาจะทนกรด ได้ไหม ใครอย่ามาทำตามเรานะ เรานักทดลองไง ต้องหมักสิบห้าวันถึงหนึ่งเดือนถึงจะดี เฮ้ย ฝนตกหญ้าขึ้นเต็มเลย ได้ปุ๋ยหมักเพียบเลย เดี๋ยวเราก็จะทำให้เขาเลื้อยเอาเชือกมา เอาเชือกมาผูกมามัด เพราะ ต้องมัดมัดมัดทีทีละ ต้นดีกว่าให้เขาแยกกัน เอาเกาะไปตรงนี้ก่อน อุ้ย อ่ะ กลบหน่อยกลบหน่อย อย่าให้รากลอย อันไหนที่มัน เน่าหรือมันก็เป็นปุ๋ย ทำไปเรื่อยๆนะจ๊ะทุกคน ทำไป อัดคลิปนู่นคลิปนี่ ไม่ว่าจะปลูกอะไรก็อัดไป ถ้าไม่มีเวลา ก็ลงคลิปสั้นไปนะจ๊ะ ช่องเรามันจะได้แบบเคลื่อนไหว ใครที่ยังไม่ได้ทำช่องก็ทำเลย เนี่ยตะกร้าหลายๆตะกร้า ที่ปลูก อะไร ต่ออะไรไว้ หนานเฉาเว่ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราก็จะเอา นี่อย่างเงี้ยเราจะทำแบบไหนรู้ป่ะ เดี๋ยวทำให้ดูเลยแล้วกัน นี่น้ำหมักผลไม้ หมักไปทั้งอย่างเงี้ยทั้งชิ้นเป็นชิ้นๆ ไอ้นั่นหนานเฉาเว่ยไม่เป็นไรไม่ซีเรียส ใส่แบบนี้นะหมักแบบนี้ หมักใครจะมีเศษอาหารก็หมักต่อได้ และนี่เลย เอาดินกลบไว้แบบนี้ เดี๋ยวไปเอามาอีก เนี่ยหมักหมักไว้แบบนี้ เดี๋ยวไปเอาดินมาอีก คลิปมันจะหัวทิ่มหัวตำหรือเปล่าไม่แน่ใจ ถ้าเราวางตำแหน่งของกล้องไม่ดีนะมันจะเป็นหัวทิ่มหัวตำหรือไม่ก็เอียง ต้องเช็คให้ดีๆด้วย นี่ทำแบบนี้หมักไว้ ลองเอาเมล็ดพันธุ์อะไรมาโรยก็ได้ เมล็ดพันธุ์อาจจะโรย กว่ามันจะงอกมันใช้เวลานะพวกเมล็ดพันธุ์น่ะ เข้าใจใช่ป่ะ เนี่ยเหมาะเหมาะที่จะเอาเมล็ดพันธุ์ต่างๆมาโรยไว้ เพราะกว่าเมล็ดพันธุ์จะงอกแล้วก็ รากจะ เอ่องอกยาว ลงไปก็ต้องใช้เวลา เพราะฉะนั้น กว่าจะถึงตอนนั้น หมักได้ที่พอดี รากลงไปหากินอาหารได้ นี่ด้วย เดี๋ยวจะทำ นี่ด้วย กระถางว่างๆอย่างเงี้ยหมักให้หมดเลย แล้วนี่บอระเพ็ดคุณหน่อยเปล่าเนี่ย ใช่บอระเพ็ดคุณหน่อยบ้านไร่พยอมเปล่า เดี๋ยวชิมก่อนนะ อืมใช่หืมขมเฮ้ยหรือไง ทุย <laughs> ขมปี เนี่ยใช่เปล่าใช่ดิเออ ใช่ดิของคุณหน่อยบ้านไร่พยอมเลยเลื้อยมาเนี่ย เดี๋ยวตัดไอ้กิ่งปักชำนะเนี่ยตัดแล้วก็ทิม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 ได้เลย อืม อุ้ย เจอหอยแล้วเจอหอยแล้วอุ้ย ไปละ เรียบร้อย เดี๋ยวค่อยรดน้ำ เดินพามาดูนี่ก่อน นี่อะไร อุ้ยงอกดีจังเลยนะเดี๋ยวขึ้นปกคลิปนะจ๊ะ อืมเอาไปเดินดูต่อ ฮะเพิ่งโพสต์ไป เดินดูต่อนะจ๊ะ ไหนดูสิ เดินให้รอบเลย พื้นพื้นแบบแฉะๆอย่างเงี้ยฝนมันเพิ่งลงไป เมื่อคืน อืมดูหน่อยสิ นี่ รอเดี๋ยวนะจ๊ะ เดี๋ยวจะเอามาทำไปขยายพันธุ์ต่อหมายถึงว่าเอาเม็ดไปจุ่ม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 ไว้ ถั่วแดงถั่วม่วง ถั่วไรซ์เบอร์รี่ของน้องจี๊ดช่องเกษตรอินทรีย์ชีวีสุขใจอันนี้ทำคลิปสั้น ถ่ายคลิปสั้นเก็บเอาไว้ อู้นี่ก็ตัดแต่งไปเนี่ย ติดดอกออกผลแล้ว คุณหน่อยบอกให้ตัดขั้วไปเลยเราตัดไปแล้ว ตัดขั้วตัด นี่ออก เขาจะได้มาเลี้ยงลูก ติดดีจริงๆเลยมะเขือ เนี่ยมะเขือลายของสิริรัตน์ออร์แกนิกการ์เด้นเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะทำคลิปอะไรเปล่า นี่เลย นี่เดี๋ยวจะเอาไปทำคลิปโรยหวานๆไว้ เอาเม็ดแกะมาโรยๆหวานๆไว้ จะเก็บไปแกงเนื้อดีไหมเนี่ยฮะ เนี่ยถ้าถ้าสมมุติเขามีเยอะๆเนี่ยเราสามารถไปเก็บ เก็บหั่นหั่น แช่น้ำเกลือเขาจะได้ไม่ดำใช่ป่ะหั่นเสร็จแล้วแช่น้ำเกลือเขาจะได้ไม่ดำไง แล้วก็เอาไปใส่ช่องฟรีซ ใส่ช่องฟรีซเวลาแกงนงแกงเนื้อเนี่ยผัดเนื้อ เอาจากช่องฟรีซมาใส่ได้เลยเราชอบทำแบบนี้นะ เออถ้าแบบว่ามันเยอะจัดน่ะอย่างมะเขือเปราะนั่นแบบ เยอะจัดก็เก็บเข้าช่องฟรีซเอาไว้ทำกับข้าว แกงนงแกงเนื้อ ถ้าจะกินสดๆมันก็ไม่ได้อยู่แล้วไง ถ้าจะเอาไปแช่ช่องฟรีซแล้วกินสดมันไม่ได้หรอก ใช่ป่ะ เนี่ย เออเหมาะมากเลยที่จะถ่าย เดี๋ยวถ่าย short video ก่อน ถ่ายเก็บไว้นะทุกคนคนที่ยังไม่ได้ทำช่องก็ทำเลยตอนนี้ เอ้ยติดดอก นี่ ของน้องจีให้มานะช่องเกษตรอินทรีย์ชีวีสุขใจ มองนู้นก็ติดแล้วเดี๋ยวให้ดูก่อน ยังรกอยู่ อันนี้ป้าป้าเราเอารถไปตลาด ป้าป้าเรามีหน้าที่ไปตลาด ซื้อนู่นซื้อนี่เราก็อยู่บ้านมีอะไรขาดเหลือก็สั่ง เดี๋ยวป้าป้าเอาไปซื้อให้ โอ้โหติดดอกเยอะดีนะ เออนี่ดอกผักบุ้ง <laughs> บ้า ดอกผักบุ้งเลื้อย <laughs> เนี่ยของน้องจี๊ดเห็นป่ะ ติดอยู่ รอลุ้น เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราค่อยทำดีกว่าเลย แล้วค่อยเอาขึ้นปกคลิป ให้ดูแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมากเลย มองดาวเดือนที่ลอยล้นเกลื่อนนภา ลมโบกพริ้วโชยมา ใจผวาลอยเลื่อน ระทมระทวยระทึกหรือไทยไรเพื่อน ใจนึกอยากเป็นเดือน มีดาวล้อมเกลื่อนรอบกาย นะ เห็นเขาร้องไงร้องมั่ง มองดูตัวเรา แสนจะว่างเปล่า ว่างเปล่า <laughs> เดียวดายนายคุยเขินป่านนี้เขานอน ชิดเนื้อนวลชวนเชิญ แต่เราส่วนกัน เขาคงเหมือนไม่มอง ให้คลอยหรือไม่มองว้ายแบบแบบ เห็นพอดีไปเห็นอีกช่องเขาร้องเพลงนี้อะร้องมั่ง <laughs> เวลาเห็นใคร ร้องเพลงอะไรก็จะเอามาร้องแบบนี้นะ ชอบคนชอบร้องเพลงไงใช่ป่ะ ก็ร้อง โอเค ไปละ ขยันลงคลิปกันนะจ๊ะทุกคน อนาคตข้างหน้าพี่ YouTube คงจะใจดีแบ่งรายได้ให้พวกเราเยอะกว่านี้ เออลงคลิปไปรัวๆคลิปสั้นสลับคลิปยาว ถ่ายเองกับมือนะจ๊ะทุกคน ถ่ายเองกับมือ ถ้าจะถ่ายแบบพาชมสวนก็ต้องถ่ายแนวนอนเนี่ย ถ่ายแนวนอน ถ้าจะเป็นคลิปสั้นที่พี่ยูเขาให้พวกเราเล่นกันอ่ะ ก็ถ่ายแนวตั้งนะจ๊ะ โอเค และอย่าลืมนะทำใจเรื่องเกี่ยวกับการเข้ามาด่า เข้ามาติชมหรืออะไรก็ได้ ด่าหยาบคายนี่ก็ต้องทำใจยอมรับ เพราะว่าพวกเราเป็นคนสาธารณะ จำเอาไว้ให้ดีๆเลย คือเราต้องเตรียมพร้อม รอรับแรงกระแทก <laughs> นะจ๊ะ เพื่อนใหม่ๆ ยังไม่ได้ทำช่อง ทำให้ไวเลย เริ่มแต่ตอนนี้แหละ พี่ YouTube มันเปลี่ยนกฎ ระเบียบข้อบังคับนู่นนี่นี่นั่น เยอะแยะแต่แป๊ะเป็นลม บางอย่างมันก็ไม่ไม่ดีกับช่องใหม่ๆ เพราะว่ายังไม่ทันไรเลยมันอัดโฆษณาลงมาให้ที่ช่องที่ยังไม่ได้ผ่านกฎอะ ใช่ป่ะหนึ่งพันซับสี่พันชั่วโมงผ่านกฎไง แต่นี้ช่องบางช่อง เพิ่งจะเริ่มทำมันอัดโฆษณามาลงช่องแล้วอะ มันทำให้หลายๆคนบางคนเขาแบบ รำคาญไง เออ คืออย่างว่านะมัน เจ้าของกิจการไง จะทำอะไรก็ได้ ใช่ไหมเขาไม่สนใจอะไรใดๆทั้งสิ้น พวกเรามันแค่อะไร partner หุ้นส่วน ต้องอยู่ในกฎระเบียบข้อบังคับของเขาเท่านั้นเอง แต่ถ้าเราอยากมีรายได้เพิ่ม เราต้องขายสินค้าและบริการด้วย เออ เห็นไหม มันจะทำให้มีเอ่อ อะไรออเดอร์เพิ่ม มันทำให้มียอดขายเพิ่ม มีรายได้เพิ่ม ไปละทำงานต่องานเยอะแยะแต่แป๊บเป็นลม แค่นี้นะ